กดหัวใจให้ตัวท่านเองนะคะ ทุกๆท่านเลยที่พาตัวเองเข้ามาสู่ห้องนี้นะคะ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ที่แอมจะมาแบ่งปันเนาะเรื่องราวของการทำธุรกิจแบบอู้จะทำอย่างไรให้ธุรกิจเนี่ยค่ะ ยั่งยืนนะคะ แล้วก็ยืนยาวอยู่กับเราไปตลอดเลยนะคะ แบบไร้กังวลนะคะ วันนี้ก็เป็นหัวข้อเรื่อง สเต็กเนื้อย่างบนเตาไฟที่ร้อนฉ่าค่ะ บางท่านก็จะโอ้วันนี้เราจะได้กินสเต็กกันแน่เลยนะคะ จริงๆอยากทำให้ทานนะคะ เพราะว่าเป็นคนทำสเต็กอร่อยมากนะคะ ไม่คุยค่ะ ไม่คุยนะคะ แต่เป็นเรื่องจริงเนาะเอาอย่างนี้นะคะ วันนี้ที่เปรียบเทียบง่ายๆก็คือว่าจริงๆอ่ะเขาเปรียบเทียบธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม เนี่ยเหมือนกับการย่างสเต็กเนี่ยค่ะ เหมือนกับเนื้อสเต็กค่ะ ถ้าเปรียบเทียบตอนนี้เราทำธุรกิจ Network Marketing ใช่ไหมคะ ก็คือลักษณะนี้เลยเดี๋ยวแอมจะเปรียบเทียบง่ายๆเขาบอกว่าวันนี้ถ้าเพื่อนๆจินตนาการตามแอมนะ จินตนาการว่าเอ้ยถ้าวันนี้เออ เราเคยเข้าไป ในในร้านอาหารนะคะ เราเข้าไปทานอาหารเนาะค่ะ แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะเดี๋ยวแอมจะพูดถึงนี่สมัยก่อนที่เราเป็นเด็กอะค่ะเราจะไปมีอะไรนะเข้าแคมป์ใช่ไหมคะเป็นค่ายเนาะแล้วก็ทำรอบกองไฟกันใช่ไหมคะอ่านั่นนะคะทีนี้พอเราเล่นรอบกองไฟมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ วันหนึ่งที่เราเริ่มนะคะ เริ่มที่แบบจะมีไม้หนึ่งท่อนนะคะ เป็นฟืนหนึ่งท่อนเนี่ยเข้าไป เพื่อจะจุดกองไฟเนี่ยค่ะ มันก็จะยังไม่เกิดอะไรขึ้นเลยนะคะ เพราะว่าเป็นไม้แค่ท่อนเดียวเนาะแต่พอเราเริ่มมีท่อนที่สองเข้าไปค่ะทำให้เปลวไฟมันเริ่มขึ้นมานะคะพอเปลวไฟเริ่มขึ้นมาเสร็จปุ๊บพอใส่ไม้ท่อนที่สามลงไปตอนนี้เราจะเห็นค่ะว่า ไฟมันเริ่มมากขึ้นแล้วนะคะ พอเราใส่ไปท่อนที่สี่ตอนนี้กลายเป็นกองไฟนะคะ กลายเป็นกองไฟที่แบบใหญ่มากเลยนะคะ ตอนนี้นะคะก็กลายเป็นว่าเราเห็นกองไฟนะคะเขาเปรียบเทียบง่ายๆอย่างนี้ค่ะว่าการที่เราจะทำให้กองไฟเนี่ยมันลุกขึ้นมาได้เนี่ยค่ะนั่นแหละค่ะมันก็คือเหมาะกับการที่เราเนี่ยจะไปย่างเนื้อย่างของเรานะโอเคนะคะ ทีนี้เรามาดูนะ ถ้าเราเปรียบเทียบเป็นผู้คนนะคะ วันที่เราเนี่ยเดินเข้าไปในร้านอาหารนะคะ แล้วเราก็ไปนั่งทานอาหาร สมมติว่าเรานัด upline เราคือผู้สปอนเซอร์นะคะ แล้วเราก็นัดคนของเราด้วยนะคะ ถ้าเราเดินเข้าไปในร้านอาหาร หนึ่งก็จะเป็นตัวเราใช่ไหมคะพอเราเข้าไปนั่งเสร็จเราจะมีความรู้สึกอะเงียบๆใช่ไหมคะ ก็เหมือนท่อนฟืนนั่นแหละค่ะที่เราเอาไปนะคะหนึ่งท่อนเราก็จะไปนั่งเงียบๆอยู่ค่ะ เมื่อไหร่ที่แบบว่าอุ๊ยผู้มุ่งหวังเรามาแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะมีความรู้สึกว่าเออตื่นเต้นเขาเริ่มมาแล้ว ก็จะเป็นท่อนไม้สองท่อนใช่ไหมคะเราเริ่มเห็นเห็นเปลวไฟเห็นพลังแล้ว พอทีหลังเพิ่มมาอีกกลายเป็นว่า upline เรามาแล้วผู้สปอนเซอร์เรามาแล้วเป็นไงคะเริ่มตื่นเต้นค่ะ พอมาอีกคนหนึ่งกลายเป็นว่ากองไฟเนี่ยมันเริ่มลุกโชนขึ้นนะคะทำให้มีพลังในร้านอาหารแห่งนั้นแอมอยากบอกว่าเราจะคุยกันอย่างสนุกสนานแล้วก็เพลิดเพลินมากๆเลยค่ะ เหมือนกับกองไฟที่แอมพูดเนี่ยแหละค่ะ เหมือนท่อนไม้เนี่ยนะคะ ทีนี้มาดูนะคะว่า การทำงานที่เราทำงานเพียงคนเดียวอะค่ะ มันจะทำให้เกิดความเงียบเหงาอะค่ะ ใช้คำว่างี้ วันนี้ถ้าเกิดว่าตัวเราอะค่ะ เป็นท่อนฟืนนะคะ ที่ยังไม่แข็งแกร่งเนาะ แล้วเราก็ไปคุยกับเพื่อนเรา ซึ่งเพื่อนเราเนี่ยเปรียบเทียบนะคะ เหมือนท่อนฟืนที่เปียกอยู่อะค่ะ ทำยังไงเขาก็ลุกมีประกายไฟไม่ได้นะคะ ทีนี้เราเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดว่าเราได้มีโอกาสอยู่กับ upline ของเรานะคะ แล้วเราก็เหมือนกิ่งไม้เล็กๆ กิ่งไม้หนึ่งอะค่ะ พอ upline พูดอะไรขึ้นมา มันจะเป็นแบบไฟประกายขึ้นค่ะ กิ่งไม้ของเรามันจะติดไฟได้ค่ะ แล้วเราก็จะมีความรู้สึกว่า เฮ้ย มันตื่นเต้นนะ มันมีพลังขึ้นมา เท่ากับว่าเราเป็นกิ่งไม้ที่มีไฟแล้วก็เพิ่มพลังให้กับตัวเองใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเอากิ่งไม้ของเราเนี่ย เราไปคุยกับเพื่อนเราที่เป็นไม้เปียกอะค่ะ ทำยังไงเขาก็ไม่สามารถที่จะจุดไฟติดได้ แอมเปรียบเทียบอย่างนี้นะ แต่ถ้าเกิดว่าวันเนี้ยเราอะมี upline เราไปด้วยไปนั่งคุยแล้ว upline เราเนี่ยเป็นเป็นเหมือนกับกองไฟกองใหญ่เลยค่ะ ไม้ที่เปียกๆอยู่อะค่ะ พอเจอเปลวไฟเขาก็จะมีโอกาสแห้งได้นะคะ แห้งจนสุดท้ายเขาก็จะติดไฟ นึกออกไหมคะ ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆแบบนี้เนาะ เขาจะติดไฟแล้วเขาจะมีพลังกับเราค่ะ เพราะอะไรคะ วันนี้ถ้าตัวเราเองเป็นกิ่งไม้เราไปนั่งคุยกับไม้เปียกค่ะ เราจะไม่สามารถจุดเขาได้เลย แต่ถ้าเราใช้พลังของ upline ของเรานะคะ ของกลุ่มก้อนของเรา ซึ่งอย่างน้อยมีหนึ่งคน สองคน แล้วก็สามคน แล้วก็สี่คนเนี่ยค่ะ มันจะทำให้เกิดกองไฟขนาดใหญ่ แล้วเมื่อไฟมันลุกโชนขนาดเนี้ย มันจะสามารถย่างเนื้อนะคะ ให้สุกได้นะคะ อันนี้คือการทำสเต็กเนาะ อยากจะบอกว่ามันเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากๆเลยนะคะสำหรับบทนี้นะ แอมอยากจะใช้คำนี้นิดนึง เวลาที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่ สมมุติว่าเพื่อนๆลองดูนะ ว่าเราอาจจะนัดนัดผู้มุ่งหวังของเราไปที่ร้านอาหารค่ะ แต่อยากให้เลือกเวลาสักนิดนึงค่ะ นะคะ เลือกเวลาอะไร เลือกเวลาที่มีคนน้อยๆอะค่ะ ไม่ต้องคนเยอะมาก ช่วงเวลาที่ดีก็ประมาณสิบโมงนะคะ เพราะว่าจะยังไม่ค่อยมีคนมา แต่ตอนตอนเที่ยงนี่คนจะเยอะมากค่ะ มันจะวุ่นวาย คุณอาจจะนัดหลังจากนั้นเป็นช่วงบ่ายสองค่ะ เมื่อคุณนัดผู้มุ่งหวังของคุณมาพบกับ upline แล้วมีโอกาสได้คุยกัน แอมเปรียบเทียบอย่างนี้นะคะ บางเรื่องเนี่ยตัวเราเองเนี่ย เราเนี่ยอาจจะถูกสอนไม่ได้ค่ะ แต่เมื่อไหร่ที่ upline เราเจอกับผู้มุ่งหวังของเรานะคะ ท่านจะพยายามพูดบางเรื่องค่ะ แล้วเรื่องนั้นนะมันจะมาสะกิดใจเราค่ะ นึกออกไหมคะ แล้วเราก็จะมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ เรื่องนี้เราไม่เคยได้ยินเลยนะ จริงๆ upline พูดกับเราตลอดค่ะ แต่เราไม่เคยได้ยิน แล้วมันก็จะมีอีกประเด็นหนึ่งค่ะ ถ้าวันหนึ่งที่คุณนัดผู้มุ่งหวังในร้านอาหารหรือร้านกาแฟนะคะ ในช่วงเวลาที่คนไม่พลุกพล่าน อาจจะมีคนมานั่งใกล้ๆคุณค่ะ คนเหล่านั้นนะคะ เขาจะพยายามเงี่ยหูฟังค่ะ ว่าคุณพูดอะไรนะคะ แต่คุณนะไม่ได้เจาะจงจะพูดกับเขาหรอก แต่จริงๆก็อาจจะเจาะจงก็ได้ พูดเสียงดังๆค่ะ แต่สิ่งที่คุณควรจะทำให้เป็นธรรมชาติค่ะ อย่าคุยเรื่องการเมือง อย่าคุยเรื่องอะไรที่แบบโอ้สงครามโลกนู่นนี่นั่นแบบตีกันวุ่นวายไม่เอาค่ะ คุยเรื่องธุรกิจของเราค่ะ แล้วอย่าบอกว่ามันยากนะคะ เพราะมันไม่ได้ยากอย่างที่คิด พูดถึงแต่เรื่องง่ายๆนะคะ พูดถึงผลลัพธ์ของมันค่ะ พูดทำให้เขารู้สึกว่าโหมันสุดยอดเลย แล้วเขาอยากเข้ามาจอยประมาณนี้ค่ะ เนาะ พูดยังไงคะ เขาบอกจริงๆเนี่ย การการที่คุณจะขายชิ้นเนื้อ ถ้าเกิดทำธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม เราเปรียบเทียบเหมือนว่าอันนี้คือชิ้นเนื้อนะคะ เราจะไม่ขายชิ้นเนื้อนะคะ แต่เราจะขายเสียงย่างเนื้อค่ะ เราจะขายผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการที่เรา จากการที่เราได้ใช้ผลิตภัณฑ์นะคะ คนเหล่านั้นจะฟังค่ะ คือเขาไม่สนใจว่าผลิตภัณฑ์คืออะไร แต่เขาสนใจว่าเฮ้ยกินแล้วไม่แก่ กินแล้วย้อนวัยได้โอ้กินแล้วมันดีขนาดนี้เลยเหรอโอ้ลุกขึ้นมาเดินได้ขนาดนี้เลยเหรอเขาจะตื่นเต้นกับสิ่งเหล่านั้นค่ะพอเขาเงี่ยหูฟังคุณเสร็จค่ะเดี๋ยวคุณต้องขอเวลาสักนิดหนึ่งนะหลังจากที่คุณคุยกับผู้มุ่งหวังเรียบร้อยแล้วนะคะ upline ของคุณแล้วหรือว่า คนที่มาร่วมประชุมเรียบร้อยเขาอาจจะเดินจากคุณไปค่ะแต่คุณควรจะรออยู่ในร้านนั้นสักพักหนึ่งค่ะเพราะจะมีคนที่เงี่ยหูฟังแบบไม่ตั้งใจค่ะ เขาจะฟังคุณแต่เขาจะไม่เข้ามาในขณะที่คุณยังอยู่กับกลุ่มเพื่อนของคุณนะคะสี่ห้าคนนั้นนะคะเขาจะรอจนกว่าคุณจะอยู่คนเดียวค่ะแล้วเขาจะเดินเข้ามาหาคุณว่าไอ้ที่คุยคุยกันนะมันคืออะไรหรอนะคะเพราะมีคนทำแบบนี้ค่ะเขาไปคุยคุยกันค่ะตั้งใจว่าจะคุยกับคนนี้ค่ะแต่คนนี้ไม่เปิดใจค่ะแต่คนที่มาแอบฟังอะค่ะเฮ้ยมันคืออะไรเหรอสนใจอยากจะลองผลิตภัณฑ์นี้มันเป็นแบบนั้นค่ะคุณลองทำดูนะคะอันนี้มันต้องได้ผลมากๆเลยค่ะเพราะมีคนทำได้ผลมาก่อนเนาะค่ะอยากบอกว่าอย่างนี้ค่ะ ถ้าเกิดคุณเนี่ยค่ะได้ลองนะคะที่จะศึกษาธุรกิจอย่างจริงจังวันนี้แค่คุณรู้วิธีการในการย่างเนื้อนะคะว่าคุณจะต้องใช้ไฟที่มันแรงมากพออย่าทำงานคนเดียวค่ะเพราะการทำงานคนเดียวเนี่ยเท่ากับคุณเนี่ยคือกิ่งไม้ที่มีไฟติดค่ะแต่คุณไม่สามารถไปจุดกิ่งไม้ที่เป็นไม้เปียกได้เพราะไม้เปียกนั้นนะเปรียบเสมือนคนที่เขามีข้อกังวล สงสัยลังเลยังไม่เต็มร้อยค่ะนะคะแต่ถ้าเกิดคุณนำเขาเข้าสู่พลังอย่างบางคนบอกตื่นเต้นพาเขาเข้าบริษัทเลยโอ้โหนั้นเป็นแบบว่าไฟกองใหญ่เลยนะคะแล้วเขาก็เป็นไม้เปียกๆเนี่ยความกังวลสงสัยจากไม้เปียกก็จะกลายเป็นไม้แห้งพอแห้งเสร็จมันจะจุดไฟติดค่ะจุดไฟติดเขาก็จะเป็นหนึ่งท่อนไม้ที่อยู่ในกองไฟของเราแล้วก็รวมพลังทำให้เสียงย่างเนื้อของเราเนี่ยดังขึ้นค่ะเราก็จะมีเนื้อสุกขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตอนนี้ได้ทานสเต็กกันหรือยังคะ ถ้าคิดว่าทานแล้วกดหัวใจตัวเองสักนิดนึงนะคะแค่จะบอกมันตื่นเต้นมากๆนะคะกับการทำธุรกิจแล้วถ้าคุณทำมันโดยเป็นธรรมชาตินะคะไม่ได้ทำแบบว่าหวังว่าคุณจะไปขายเนื้อย่างกับใครค่ะแต่คุณแค่ขายเสียงย่างเนื้อค่ะ ขายผลลัพธ์ที่ได้ค่ะเพราะฉะนั้นเวลาจะพูดอะไรขอให้พูดในเชิงบวกค่ะนะคะแล้วจริงๆธุรกิจของเราเนี่ยเป็นธุรกิจสีขาวจริงๆค่ะแล้วผลิตภัณฑ์เราเนี่ยตอบโจทย์แบบมหัศจรรย์จริงๆเพราะตัวแอมเองเนี่ยค่ะจากวันแรกที่ไม่เชื่อในเรื่องของเนื้อย่างอันนั้นว่ามันจะอร่อยขนาดไหนมันจะเป็นไปได้หรือมันจะวิเศษขนาดนี้เลยเหรอมันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะแต่วันหนึ่งที่วิกฤตเข้ามาในชีวิตค่ะนะคะเริ่มเปิดใจกับผลลัพธ์ที่เขาบอกเล่ากันซึ่งมันเกินความคาดหมายและมันมหัศจรรย์เกินไปค่ะแต่วันที่แอมตัดสินใจเนี่ยค่ะได้ลองทานเนี่ยค่ะเพียงแคปซูลเดียวเนี่ยแอมก็บอกว่าโหมันโอเวอร์ค่ะบางคนบอกว่าแอมมาพูดเวอร์นะคะแต่พอเขาฟังเสร็จเขาได้ลองผลิตภัณฑ์เขาบอกว่ามันเวอร์มากกว่าที่แอมพูดค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ขอให้เราทำเสียงย่างเนื้อนะคะกลิ่นรสสัมผัสให้กับผู้คนเยอะแยะมากมายที่แวดล้อมเราเวลาเราคุยกันกับผู้มุ่งหวังของเรา กับ upline ของเรากับผู้สปอนเซอร์ของเรานะคะกับกลุ่มองค์กรไม่ว่า sideline หรือขอให้พูดในเรื่องที่ดีในเชิงบวกค่ะ เมื่อคนที่เขาเข้ามาค่ะเขาได้ยินเขาได้ฟังเสร็จเขาจะตื่นเต้นว่าโอ้มันอย่างนั้นเลยเหรอนะคะ แต่ถ้าเราพูดว่าโอ้มันยากมากเลยนะ ธุรกิจเนี้ยโอ้มันทำมันไม่ใช่ง่าย ๆ เลยนะพอเขาฟังคุณเสร็จนะคะเขาจะจากคุณไปแล้วเขาจะบอกว่า ถ้ามันยากขนาดนั้นเขาขอกลับไปทำงานประจำที่เขาทำอยู่ดีกว่า เขาจะไม่ก้าวเข้ามาหาคุณค่ะ เพราะธุรกิจของเราเป็นธุรกิจที่มีผู้คนเข้ามาช่วยเหลือคุณ การทำงานกับ upline เป็นเรื่องที่ง่ายที่สุดค่ะ ที่คุณจะสามารถนำพาผู้คนท่อนไม้ท่อนใหม่มาติดไฟแล้วเป็นกองไฟใหญ่ ๆ ให้กับพวกเรานะคะ วันนี้ก็ได้ทานสเต็กกันอย่างอร่อยแล้วนะคะ ส่งไมค์คืนกับพี่ดรซันนี่ค่ะ เพิ่มเติมนะคะพี่ซันนี่ค่ะกราบเรียนเชิญค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับส่งหัวใจรัวๆให้กับคุณแอมด้วยนะครับโอ้โหสุดยอดมากเลยนะครับก็ฟังแล้วเก็บประเด็นที่คุณแอมว่าไว้นะครับก็คือเสียงย่างเนื้อนะครับก็คือเรื่องของอ่าเสียงนะครับเรื่องของกลิ่นก็มาด้วยแล้วก็รูปนะครับรูปกลิ่นเสียงขาดแต่รสชาติเพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็จะรอเมื่อไหร่จะได้ริมรสนะครับบอกมันแพงไหมเนี่ยราคาเป็นแสนไหมนะครับครั้งแรกที่ได้คุยกับคุณแอมนะครับเล่าไปเรื่อยๆนะคุณอีทเขาบอกว่าเนี่ยราคาเท่าไหร่สงสัยจะเป็นแสนนะครับพอฟังเรื่องราวเสร็จแล้วนะเพราะนั้นก็อันนี้เนี่ยเราขายเสียงย่างเนื้อนะครับไม่ใช่ขายเนื้อนะครับเพราะฉะนั้นธุรกิจของเรานะครับอยู่ที่ความตื่นเต้นอยู่ที่ เรียกว่าเสียง ของเนื้อย่างเนี่ยนะครับที่มันร้อนฉ่าจนเราสัมผัสได้นะครับไม่ใช่มันประกอบไปด้วยอะไรขมิ้นชันชาเขียวพริกไทยดำสารสกัดจากลิ้นจี่นะครับเราท่องไปเนี่ยไม่ใช่ตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นทำยังไงถึงจะมีเสียงย่างเนื้อนะครับคนที่ช่วยเราได้ดีที่สุดก็คือ upline ของเราหรือทีมนะครับอย่างที่เราบอกว่าธุรกิจของเราสร้างได้ง่ายๆด้วยคำว่า ไอ ที ที นะครับก็คือ I ก็คือเชิญเข้ามานะครับด้วยเครื่องมือหรือ tool แล้วก็สุดท้ายเนี่ยมาถึงทีมซึ่งถือว่ามีความสำคัญมากนะครับก็ อยากจะประกาศข่าวนะไว้ให้พวกเราล่วงหน้าเลยใครอยากจะ ได้สเต็กที่เป็นสเต็กเนื้อย่างบนกองไฟที่ร้อนฉ่าจริงๆนะครับวันที่เก้ากุมภาพันธ์นะครับตรงกับวันพฤหัส เดือนกุมภาพันธ์นะครับ ไฟที่ร้อนนะครับจะมาจากอเมริกาก็คือคุณ เซธ มัลเดอร์นะครับซึ่งเป็น Master Pro สิบ จากสหรัฐอเมริกาจะเดินทางมาประเทศไทยนะครับท่านเดินทางมาแล้วเนี่ยนะครับบริษัทจะขอให้เราเลื่อนจัดประชุมจากวันพุธนะปกติเราจะจัดที่บริษัทวันพุธให้มาจัดในวันพฤหัสนะครับเพื่อให้คุณเซธเนี่ย มาก่อกองไฟให้กับเราเพราะฉะนั้นใครที่เป็นไม้ก้อนเล็กไม้ท่อนเล็กๆนะครับ ก็พาคนอื่นมาเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นไม้เปียกขนาดไหนเนี่ยรับรองว่าติดไฟได้นะครับผมยิ่งฟังคุณเซตเขาบอกว่าเขาเนี่ยมี Elite นะครับมีตำแหน่งโปรเจกต์ขึ้นไปเนี่ยอยู่ใต้เขาเนี่ยนับเป็นร้อยรหัสนะฮะ โอ้โหคนสร้างได้ยังไงนะครับประเทศไทยเรามี Elite อยู่ประมาณหกรหัสเนี่ยนะครับเขามีคนอยู่ใต้เขาเนี่ยนะที่เป็น Elite ขึ้นไปมากกว่าร้อยรหัสเพราะฉะนั้นเราจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ต้องอาศัยกองไฟนะครับหรือท่อนไฟขนาดใหญ่ที่มาช่วยเรานะครับแล้วใครที่ได้เข้าโปรสาม Conference นะครับจะได้พบกับคุณเซตเมาเดอร์นะครับในวันที่สิบนะครับคุณเซตมาวันที่เก้าวันที่สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ด สิบสองเนี่ยจะได้พบกับคุณเซตเมาเดอร์ที่พัทยานะครับส่วนใครที่เป็นโปรห้าที่บริษัทเชิญนะครับจะได้พบกับคุณเซตสอนเทคนิคต่างๆในวันศุกร์นะครับที่สิบที่พัทยาเช่นเดียวกันนะครับก็อันนี้เป็นสิ่งที่สอดคล้องกับที่คุณแอมได้พูดถึงนะครับก็ถือว่าวันนี้เราได้รับรู้เคล็ดลับแล้วนะครับว่าเราจะทำยังไงให้ธุรกิจของเราเนี่ยเติบโตนะครับไม่ใช่อาศัยเราเพียงคนเดียวนะบางคนบอกเดี๋ยวเราจะทำคนเดียวไม่สำเร็จนะครับเราต้องเข้ามารับฟังแล้วก็รับรู้นะครับเหมือนเข้ามา อยู่ใน กองไฟแล้วก็ติดเชื้อไฟไปด้วยกันนะครับต้องขอบคุณคุณแอมเป็นอย่างสูงเลยนะครับส่งหัวใจรัวๆให้กับคุณแอมอีกรอบหนึ่งนะครับโอเค เดี๋ยวขออนุญาตปิด